วันนี้เราจะมาทำอู๋ปลาลูกคอกนะคะ อาหารอีสานนะคะ ตอนนี้เราก็เอาปลาไปล้างก่อนนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดทีนี้เราก็มาเตรียมเครื่องเทศนะคะ ก็จะมีตะไคร้ขมิ้นข่านะคะ พริกหอมแดงค่ะ แล้วก็เอาไปตำโขลกสับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปเกลือ น้ำปลา ผงชูรส รสดีตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ตามพอปริมาณไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก็ตำให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอาปลามาลงใส่ในครกจะได้ล้างครกไปด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมผักค่ะ มีผักขะแยง ผักชีลาว ผักหอมแดงนะคะ เป็นผักพื้นบ้านที่ทำให้อู๋ปลานี่แซ่บหลายๆเด้อค่ะ ทีนี้เราก็มาเอามาต้มนะคะ ตอนคนนี่ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะทุกคน เพราะว่าห้ามเปิดไฟนะคะ ถ้าเปิดไฟแล้วห้ามคนเลยนะคะ เพราะว่าปลาจะคาวมาก วันนี้เราทำมันจะต้มเปื่อยไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งหัดทำ แต่ถ้าแนะนำนะคะ ให้ทุกคนต้มปลากับผักพร้อมกันนะคะ แต่เนี้ยเราดันต้มปลาสุกแล้วเอาผักลงนะคะ ผิดพลาดนิดหน่อย รอบหน้าจะทำใหม่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็เอาผักลงนะคะ รอบนี้เพิ่งทำครั้งแรกสำหรับตัวนี้ปกติทำอู๋ปลาลูกคอกมาแล้วอร่อยมากนะคะ อู๋ฮวกก็อร่อยมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ เปิดมาอีกทีนึงมันก็จะสุกแล้ว แต่มันจะปลาเปื่อยไปนิดนึง แต่ก็อร่อยนะคะ ใครชมชอบก็กดหัวใจกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ